สวยงามมากนะครับ อันนี้เป็นพระพุทธสิหิงค์นะครับ เป็นยุคแรกๆ อันนี้เขาปิดทองสวย แล้วก็มีแต่องค์นี้แปลกนะครับ เขาจะทาเหมือนเป็นลักสีเขียวๆผมก็ไม่แน่ใจเป็นลักหรือเป็นสีนะครับ แต่สวยงามมากครับ อันนี้เป็นพระพุทธสิหิงค์นะครับ ยุคแรกๆนะฮะดูขอบนะครับ เห็นขอบไหมนี่เขาใส่ตลับมานะครับ อันนี้ผมแกะออกนี่ฮะด้านหลังครับ เป็นพระราหูนะฮะ อันนี้เป็นยุคแรกๆเลยนะครับเนี่ยเป็นเนื้อผงยุคแรกๆ มีมวลสารผงสุริยันจันทานะ ตามตำราตามประวัติในการสร้างนะครับ สวยงามมาก อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ นี่ก็จะเป็นขอบอีกฝั่งนี้นะฮะ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าอีกทีหนึ่ง สวยจริงครับ สวยจริงตรงนี้ผมแกะออกจากกรอบนะฮะ เขาเรียกว่าพระพุทธสิหิงค์ผงสุริยันจันทานะครับ ตามประวัตินี่สร้างพร้อมกันกับพระจตุคามนะครับ สร้างพร้อมกันกับจตุคามรามเทพ ประมาณช่วงปี 30 นะฮะ 30 ถึง 35 แถวๆนี้แหละ ตามประวัติผมก็ยังไม่ได้อ่านได้แน่ชัด แต่ดูจากเนื้อหาสาระแล้วเป็นน่าจะเป็นยุคต้นๆนะครับ น่าจะไม่ใช่รุ่นใหม่หรือว่ารุ่นเสริมนะครับ อันนี้เขาปิดทองเก่ามา เขาเรียกว่าพระพุทธสิหิงค์นะฮะ มีหลายโซนหลายเนื้อนะครับ ตามตำรามีหลายโซนหลายเนื้อ แต่องค์นี้นะครับดูเนื้อในจะออกเป็นแดงๆ จะออกเป็นแดงๆชมพูนะฮะ นี่ สวยงามมากครับองค์นี้ งามนะครับ สวยงามจริงๆ